นี่ครับตอนนี้เรา ใกล้จะ landing แล้วนะครับ ใกล้จะลง ที่สนามบินนาริตะเรียบร้อย ถึงแล้วครับสนามบินนาริตะ ตอนนี้เรากำลังลงไปกำลังจะรอเครื่องจอดนะฮะ นี่นะครับ สนามบินนาริตะ เร็ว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 เป็นไงเป็นไงเร็ว เป็นไง มา
ยังเบลอเลย
ถึงสนามบิน แล้วนั่งไกลครั้งแรก
ปวดหลังมากตอนเนี้ย
โอเคต่อไปเราต้อง นะตม.
ผ่านหรือเปล่า
จะผ่านหรือเปล่าไม่รู้ นี่นะครับเรากำลังจะไป ตม.
ตั้มมา
นี่ครับสองคนนั้นสามคนอยู่ตรงนั้นครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วพวกที่หลงเนี่ยอยู่นี่ครับมาเลยมาเลย นี่นี่นี่ นี่สามคนผู้ช้ามากเนี่ยสามคนนี้นะไปผิดที่นะฮะนี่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 ดูหน้าไว้ ดูหน้าไว้
참고하시기 바랍니다. 고객 여러분의 협조를 부탁드립니다. 다음 역은 신카나가야입니다.
กำลังขึ้นรถไฟไปนะครับ
当駅で下り方面から参ります。電車を待ちます。発車までもう少々お待ちください。
ตอนนี้เราจะไป ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนนะห้าแยกชิบูย่าใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราจะไป นี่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  นี่ พร้อมนะพร้อมนะ พร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะทุกคนพร้อมนะ
เช้าของวันที่สอง
เดี๋ยวมันเหมือนพวกเธอไม่ตื่นนะ
3 2 1เช้าของวันที่สอง Let's go.
แต่เราจะไปไหนเนี่ย
กำลังไปเช็คอินโรงแรมใหม่
มันอยู่แถวไหนนะ
อยู่
EK อะไรนะ
ข้างที่มันมีตึก
อุตส่าห์เป็นไกด์ให้ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างวันนี้
วันนี้เราจะไปที่
ชิบูย่า
ชิบูย่าเมื่อวานอาซากุสะสิ
อาซากุสะ
เออ คลิปนี้คือ real มากเลยนะ ด่าก็ด่าตรงนี้เลยนะ ด่าก็ด่าตรงนี้เลยนะ ด่าก็ด่าตรงนี้เลยนะ
แกล้งไงว่าทำได้หรือเปล่า
เหรอ
เขาเรียกมันเป็นคำทาย
โอเค เดี๋ยวเราไปโรงแรมที่ที่สองของ
Let's go. Bye.
ตอนนี้เราจะไปไหนกันจ้า
ไปวัด
พูดให้ถูกๆนะเว้ย
ไปวัดอาซา
อาซากุสะ เออ มาทำอะไรที่นี่ ดูเป็นคนดีมากเลยเนาะ
เข้าวัด
<laughs> เราเดินทางมากี่สถานี ลงรถไฟ
รวมมาจากที่เดิมที่พัก
ฮะเปลี่ยนสถานีกี่ครั้ง <laughs> โอเค โอเค กว่าจะถึงใช่ไหมโอเค โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปที่วัดกันเลย ตอนนี้เราถึงวัดอาซากุสะแล้ว ถึงแล้วใช่ไหม โอเค
หนึ่งสอง
ใช่ ไม่ว่ายอยู่ข้างในโน่น <laughs> มามามา
พี่พูดระวังชน
อุ้ย <laughs>
Ini, nah bayi yukata ini. Coba lihat.
เอ
กันนะ
ตอนนี้เรามาที่วัดอาซากุสะนะจ๊ะทุกคน คนเยอะมาก โฟถ่ายอะไร ถ่ายนก
ดูนะเขาถ่ายอันนี้กันเราถ่าย
ว่าไงลาล่า
ครับ สวยมากครับทุกคน คนเยอะมากนะครับ
หรอ
เพื่อหันหน้ามาแล้วหมุนมายิ้มหน่อย
เป็นไงแบบ
สวยมากครับ มาครั้งแรก
ไหว้ขอพรยัง
ป้ายแล้วครับ
ขออะไร
ไม่บอกครับเป็นความลับ
เชอ มีความลับด้วย นี่อยู่ใต้โคม นี่ ไหน ตอนนี้เราอยู่ไหน
ฮาราจูกุครับ
ฮาราจูกุ เรากำลังจะไปฮาราจูกุใช่ไหม
ใช่ครับ
มาทำอะไรที่นี่
มาช้อปปิ้งครับผม
เดินเล่น
เขาบอกว่าที่นี่มีสินค้ามือสองเยอะมาก จะซื้ออะไรบ้าง
เสื้อผ้า
หรอ
อยากไปดูรองเท้า
โอเค ไปกัน ตอนนี้เราอยู่ฮาราจูกุเนาะทุกคนถืออะไรกัน เครปเย็น เขาเรียกว่าเครปเย็น นี่มันเป็น รู้สึกว่าเป็นร้านที่คนมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมาที่นี่ตลอด อ่ะ นี่ บางคนก็กินไปแล้วนะทุกคนนี่ นี่อ่ะ ยกขึ้นยกขึ้นหน่อยยกขึ้นหน่อย โอเค ฮัลโหล เช้าของวันที่3วันนี้เราจะไปไหนกัน ฟูจิซัง
Yeah.
ประเด็นคือตอนนี้ สภาพอากาศ
ใช่ครับผม
นะครับสภาพอากาศ
เราจะมาลุ้นกันว่า
เราจะได้เห็นไหม ถ้าเกิดว่าไม่ได้เห็นล่ะ ฉันเสียเงินฟรีนะ
มันต้องได้เห็น
ต้องชดเชยให้ฉันนะ
ทริปนี้นี่ฟูจิคือพระเอกเลยนะ
เออ โอเคเอาเป็นว่า ไปลองเสี่ยง กันดูดีกว่า ว่าเราจะเห็นไหมเนาะ โอเคไป โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟ
ใช่
ชื่อว่าอะไรอ่ะใครรู้บ้าง เอาละ
เรียนทูปู
เอาละ เอาละ ใครจะเป็นผู้ที่ตอบได้ นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหม เอาละ ตอนนี้นะครับ คือประเด็นจะไปสถานีไหนอยู่สถานีไหนพวกมันก็ไม่รู้เรื่องเลย จำไว้นะ จำไว้นะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
กลับ
อิเคบุโระ
เราจะไปอิเคบุโระ
แต่สถานีนี้คือ
ถ้าสถานี
อันนี้คือ คิตาอิเคบุโระ
ใช่ คีตะคีตะ โอเค
แปลว่า ทิศอะไร
ซีวาซิ
โอเคโอเคนี่ครับนี่ครับ กำลังรอรถไฟอยู่ตอนนี้ นี่นะฮะ รถไฟมาแล้วนะครับ นี่ สรุป
ไม่ได้ไปครับฝนตกหนักมากอวสานฟูจิเลย
<laughs> คือตั้งใจไปฟูจิใช่ไหมล่ะ แต่ประเด็นคือ
ตก หนักมากตั้งแต่ตอนเช้าครับตกทั้งวันครับวันนี้
ไม่ได้ตกแค่นิดเดียวนะตกเยอะมาก
ถ้าไปนี่ไม่เห็น
คือถ้าเกิดไปก็คงไม่เห็นนะ
ดูอะไรนะดูใน ทรัพยากรอากาศนะทรัพยากร
ใช่
เอาไม่ได้พยากรณ์
ใช่
เฮ้ย
เธอมาเธอมา ไปข้างหลังไปโผล่ข้างหลังโผล่ข้างหลัง
ดูทรัพยากรอากาศมาเขาบอกว่า ใช่ครับ
พยากรณ์อากาศทรัพยากรอะไรล่ะ
น่าจะตกทั้งวัน
สรุปก็คือเราต้องเปลี่ยนทริป
ใช่ครับเปลี่ยน plan
เปลี่ยน plan จะไปไหนดีล่ะ <laughs> รอบนี้ หาของกินที่ไหนล่ะ
ที่พัก เนื้อ
ฮะ อะไรล่ะ
ไปหา signature
ฮะ
Signature Layer Custom on the Rock
ไม่ใช่อันนี้หรอ
โอเค ถ้างั้นเราก็กลับไปที่สถานีต้นทางเราอีกรอบหนึ่ง โอเค ไป สรุปคือ กลับไปที่พัก กลับไปนอนก่อน
จะมารอรถไฟ
ฮะ หลง หลงกี่รอบละ
กี่รอบพูดเลย 2-3 รอบแล้วมั้งวันเนี้ย
ไม่ใช่ละ เกินด้วยซ้ำ โอเค ปิดทริปตอนเช้าๆนี่ก็คือ
กลับไปนอน
กลับไปนอน โอเค เดี๋ยวเจอกันที่ บ๊ายบาย โอเค ตอนนี้เราจะไปไหนกัน
ไปหาอะไรกินแถว
โทชิมะ
ครับผม
หรอ โทชิมะมีอะไรแถวนั้น
มีอะไรวะผมก็ไปครั้งแรก
ใครเคยไปครั้งแรก
First time เหมือนกันฮะ
ขี้โมอ่ะ ตั้งแต่วันแรกเราก็อยู่โทชิมะแล้ว เออ ตั้งแต่วันแรกเราก็อยู่โทชิมะแล้วจะไปครั้งแรกได้ไง เออ เอาแล้ว เอาแล้ว
ตึกสวยๆให้เราดู
ฮะ ไงต่ออ่ะ
แล้วก็มีตึกมีของกินมีของให้ช้อปปิ้ง
มีดองกี้แถวๆนั้น หลังจากที่เรานอนสลบปัก ไปประมาณกี่ชั่วโมง
5 ชั่วโมง
ใช่ ก็คือเราจะไปไอ้ฟูจิใช่ไหมแต่สุดท้ายมาต้องกลับมาที่ห้องใช่ไหม
เพราะว่าฝนตก
ฝนตก แต่ตอนนี้อากาศปลอดโปร่งมากทุกคน
หนาวมากตอนนี้ ผิดที่ไม่ใส่เสื้อแขนยาวนะ
นานาตา ตอนนี้วันสุดท้ายแล้ว เรากำลังจะไปขึ้นรถไฟเพื่อไปสนามบินนะจ๊ะทุกคนเป็นยังไงบ้างทริปนี้
เปียกครับ
ปัง
ก็เปียกเลย
ฮะ
ตื่นมาก็เปียกเลย
ตื่นมาก็เปียกเลย ดูสภาพแต่ละคนนะครับ เหมือนหมาตกน้ำเลยตอนนี้ แต่ว่า โอเคเนาะสนุกกันเนาะ
สนุกมากครับ
ไอเนื้อย่างอร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ไว้โอกาสหน้าเรามากันอีกเนาะ
อาทิตย์หน้าเราจะมา
แต่ออกกันเองนะ มาอีกแต่ออกกันเองนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันที่ประเทศไทยนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย
ไป
<laughs>